มาฟังเรื่องเล่าเมาแม่ยายกันต่อครับ ก่อนที่แม่ยายผมจะแต่งงานไม่ถึงอาทิตย์ครับ เหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เอ่อ มีผู้หญิงคนหนึ่งครับ เธอมาอ้างตัวว่าท้องกับเสี่ยโอ ก็ทำเอาวุ่นไปเลยทีเดียวครับ หลังจาก พูดคุยกันก็ได้รู้เรื่องว่า ช่วงสองเดือนก่อนครับ ตอนนั้นเสี่ยโอ มาพาแม่ยายผมไปงานเลี้ยงงานหนึ่งครับ หลังจากกลับจากงานเลี้ยง ก็ดื่มกัน มาพอประมาณ และเสี่ยโอ ก็อยากจะมีอะไรกับแม่ยายผมครับ แต่แม่ยายผมไม่ยอม บอกให้รอแต่งงานกันก่อน เสี่ยโอ ก็ตามใจครับ หลังจากที่มาส่งแม่ยายผมที่บ้านเสร็จ เสี่ยโอก็ ไป เข้าไปในตัวเมืองนั่งดื่มกินต่อเป็นการย้อมใจครับ ก็อย่างว่าตามภาษาผู้ชาย ที่จริงเสี่ยโอ แกก็เป็นคนดีครับ ก็ไม่ได้บังคับขู่เข็นอะไร แม่ยายผมไม่ยอมก็ ไม่เป็นไร แต่ก็อย่างว่าผู้ชายพอ เกิดความรู้สึกแล้วไม่ได้ดังใจก็ต้อง ไประบายเป็นธรรมดา แต่ ตอนนั้นแกบอกว่าแกก็ไม่ได้ มีเจตนาที่จะ นอกใจหรอกนะครับ เพราะว่าแกคิดว่าจะไปดื่มย้อมใจสักหน่อยแล้วก็จะกลับบ้านไปนอน แต่เหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นครับ มีผู้หญิงคนหนึ่งก็ไปนั่งอยู่กินด้วยกันนั่นแหละครับ แต่มองตากันไป แล้วผู้หญิงคนนั้นก็เข้ามาทักมาคุยครับ ก็ตามภาษาคนเมา และสุดท้าย ทั้งคู่ ก็ได้เสียกันครับ แต่หลังจากเหตุการณ์นั้นก็แยกย้ายกันไปครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็ จนเธอรู้ตัวว่าท้องได้สองเดือน เธอไม่รู้จะทำยังไงครับ ก็เลย ออกมาให้เสี่ย โอรับผิดชอบ และเสี่ยโอก็เป็นลูกผู้ชายครับ ก็ ยอมรับ กับแม่ยายผม แล้วก็รับผิดชอบผู้หญิงคนนั้น ส่วนแม่ยายผม ก็ ไม่ได้ เอาความอะไรครับ เพราะเหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้แล้ว ทางผมเอง ก็ไม่ได้ซีเรียสครับ เพราะดูท่าทีของแม่ยายผมแล้ว ก็ไม่คิดที่จะเอาเรื่องทางฝ่ายนู้นครับ สุดท้ายงานแต่งก็ยกเลิกกันไป แต่ที่ แต่ที่ผมแปลกใจครับ แม่ยายผมทั้งๆที่งานแต่งโดนยกเลิกแบบนี้ โดนผู้หญิงคนอื่นมาแย่งผู้ชายไปต่อหน้าต่อตา แทนที่เธอจะเสียอกเสียใจ หรือ แต่ไม่มีเลยครับ แม่ยายผมยังคงทำตัวปกติร่าเริงแจ่มใสพูดคุย แต่งเนื้อแต่งตัวออกไปเที่ยวตามหมู่บ้านอะไรแบบนี้ครับ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น จนผมกับเมียรู้สึกไม่ค่อยสบายใจครับ เพราะเดาท่าทีของแม่ยายไม่ออกจริงๆ คิดดูครับ กำลังจะแต่งงานกันอยู่แล้ว แล้วอีกฝ่ายหนึ่งมานอกใจแบบนี้ เป็นใครจะไม่เสียใจแล้วครับ แต่แม่ยายผมไม่เป็นแบบนั้นครับ เธอยังคงทำตัวตามปกติ แถม ตั้งแต่ตอนที่เธอรู้เรื่องจนถึงตอนนี้ แม่ยายผมไม่ได้โวยวายหรือไม่ได้ซีเรียสอะไรเลยครับ ดูเธอเป็นคนพูดคุยแบบมีเหตุผล ผมยอมรับครับว่าเดาใจแม่ยายไม่ถูกจริงๆ และผมก็ได้มีโอกาสคุยกับแม่ยายสองต่อสองครับ จนได้รู้ว่าที่จริงแล้วแม่ยายผม เธอไม่ได้ซีเรียสกับการมีคู่ครองครับ เธอบอกว่าที่คบกับเสี่ยโอ เพราะว่าเสี่ยโอเป็นคนดี และอีกอย่างหนึ่งเวลาจะไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ย เสี่ยโอมักจะเป็นฝ่ายดูแลเธอตลอดครับ ก็ทำให้เธอรู้สึกดี และอีกอย่างคิดว่าเสี่ยโอพึ่งพาอาศัยได้ เธอก็เลยคบกับเสี่ยโอครับ แต่พอรู้ว่าเสี่ยโอมีคนใหม่ เอ่อ นอกใจไปทำผู้หญิงท้องแบบนี้ เธอก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรครับ ก็ถือว่าที่ผ่านมามีเพื่อนเที่ยวเพื่อนคุยอะไรแบบนี้ครับ เธอไม่ได้ซีเรียส และเธอหันมาเอ่ยกับผมยิ้มๆว่า มีลูกสาวลูกเขยดีๆเลี้ยงแบบนี้ ยามแก่ เธอก็สบายใจแล้วครับ เธอไม่ได้ต้องการอะไรไปมากกว่านี้ เลยเอาผมรู้สึกรักแม่ยายขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูกเลยครับ ยอมรับครับว่า แม่ยายผมใจเด็ดจริงๆครับ ทั้งๆที่แฟนนอกใจกำลังจะแต่งงานกันอยู่แล้ว เธอก็ยังไม่สะทกสะท้าน ยอมเธอจริงๆครับ และแม่ยายผมก็ยังคงทำตัวปกติครับ ชอบเที่ยวชอบแต่งตัว ผมเห็นแล้วก็คลายความกังวลครับ แต่ได้รู้จากปากเธอแบบนี้ อีกอย่างผมรู้สึกดียังบอกไม่ถูกครับ ตอนที่เธอบอกว่ามีลูกเขยดีๆคอยดูแลยามแก่ มันยิ่งทำให้ผมรู้สึกเป็นคนสำคัญของบ้านเลยครับ และยิ่งทำให้ผมรู้สึกรักแม่ยายขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก ปกติ ผมก็รักเธอเหมือนแม่อยู่แล้วครับ และยิ่งได้ยินคำพูดนี้มันก็ยิ่งทำให้ผมรู้สึกดีอย่างบอกไม่ถูกเลยทีเดียว อ่า จบแล้วครับ ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ